ยอดเจดีย์บนยอดกลอบาโจนะครับ อยู่แถวท่าสองยางนะ ที่ตากนะครับ แล้วก็ จุดกลางเต็นท์ของเราเนี่ยยามเช้าที่ ตะวันออกแล้วนะครับ ตะวันออกแล้ว เราก็ จะลัดเลาะเดินไป ทางทิศตะวันตกนะครับ ของเจดีย์นะด้านข้างเลาะไป อันนี้เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะ กลางคืนก็จะมีไฟส่ององค์เจดีย์ด้วย มองย้อนเจดีย์ มุมนี้หน่อยนะ บนยอดกอบาโจนะ ภูเขา สวยงามนะ ทางตะวันตก ทะเลหมอกหมอกคลุมภูเขา ขุนเขาเบื้องล่างลำน้ำสอง แล้วก็ ลำแม่เมย เดินไปบนสันเขา แนวตะวันตกนะ กลางภาพไกลๆนะ พี่ออสนะ ออสออสท่องทั่วไทยไปยืนถ่ายรูปอยู่ อยู่ฝั่งตะวันออกเลย ทางที่เรานั่งจักรยานยนต์ขึ้นมาแล้วก็เดินเท้าขึ้นมานะ ผ่านสันเขาข้างล่างนู่นครับ ไล่ระดับขึ้นมา อย่าสวยงามนะ ตะวันออกก็มีทะเลหมอกนะฮะ ยิ่งมองไปทาง แม่ละมาดหนาเลยนะครับ
สวัสดีครับ
อ๋อสุดยอดเลยพี่ออส
ผม ปารอนทองทั่วไทยครับ หรือเจ้าชายแห่งขุนเขาครับ ไม่ทำให้พี่น้องผิดหวังอีกแล้วครับพี่น้อง บุกทะเลหมอกแม่น้ำเมยข้างหน้า งดงามจริงๆพี่น้องเอ้ย สุดยอด
สุดยอดเลย สวยมากๆครับ